Part ที่1เนี่ยเราเรียกว่า AWARENESS TO CHANGE นะครับก็คือ วันนี้เรา aware เรื่องการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เพราะผมอยากจะมาแบ่งปันแบบนี้ครับ ทุกครั้งที่ผมคุยกับผู้บริหาร ทุกครั้งที่ผมคุยกับระดับmanagement level เนี่ย ทุกคนทุกวันนี้นะครับเบอร์หนึ่งขององค์กรเนี่ยตระหนักตื่นตัวก้นร้อนตื่นเต้น สิ่งที่เขาคุยกับผมว่าอาจารย์ผมไม่รู้ว่าอีก ปี 2 ปีเนี่ยปีถึง3ปีเนี่ยองค์กรผมจะอยู่ได้ไหมบางคนบอกผมต้องเปลี่ยนตอนนี้แล้วอาจารย์ไม่ ตอนนี้มันช้าสายเกินไปแล้วช้าเกินไปแล้วผมต้องรีบ move ตอนนี้แล้ว ผมต้องหา new S ผมให้เจอแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่ผมคุยกับผู้บริหารหลายๆคนแล้วเขาพูดกับผมเรื่องนี้ และอีกหนึ่งที่ผมฟังแล้วผมอยากจะแบบ empathy ในฐานะเจ้าของธุรกิจเหมือนกันหรือผู้บริหารเหมือนกันเขาบอกว่าอาจารย์ทำอย่างไรดีให้คนในองค์กรผมเนี่ย ตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงว่ามันรวดเร็วนะอาจารย์มันรุนแรงนะอาจารย์ ถ้าทุกคนไม่ช่วยกันเนี่ยมัน move ไปข้างหน้าไม่ได้แน่นอน เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นถ้าแบบ องค์กรจะเคลื่อนได้ องค์กรหรือบริษัทเกิดจากอะไรครับ องค์กรก็คือ องค์กรเนี่ยเหมือนร่างกายเรา บริษัทเนี่ยเหมือนร่างกายเรา ร่างกายเราเกิดมาจากอะไรรวมๆกันครับ อวัยวะมารวมกันเนอะมีหัวมีแขนมีขามารวมกันถึงจะเป็นร่างกายใช่ไหมครับ แขนขาของเราเนี่ยรวมๆก็เกิดจากพวกเซลล์แต่ละเซลล์มารวมกันใช่ไหมครับพนักงานแต่ละคนก็เหมือนกับเซลล์แต่ละเซลล์ใช่ไหมครับเซลล์แต่ละเซลล์รวมกันเป็นแผนกแผนกก็เหมือนอวัยวะอวัยวะมารวมกันก็เป็นร่างกายหรือเป็นองค์กร ร่างกายนี้จะอ้วนอุ้ยอ้าย เพราะว่าแต่ละแผนกมีไขมันจริงไม่จริง แต่ถ้าแต่ละแผนกทุกคนฟิตทุกคน active นะครับ องค์กรหรือร่างกายนี้ก็จะเป็นร่างกายที่สมบูรณ์แบบใช่ไหมครับเคลื่อนไหวเร็วสุขภาพแข็งแรง คำว่าการตื่นตัวในการเปลี่ยนแปลงว่าโลกใบนี้หมุนเร็วยังไงบ้างนะครับ ผมก็อยากจะชวนคุยแบบนี้ก่อนนะครับ สมัยก่อนเราจะดูหนังสักหนึ่งเรื่องนะครับ อย่างตอนนี้หนังอะไรมาแรงครับกำลังเข้าใหม่ครับ Fast นะครับ Hobbs and Shaw ใครดูแล้วยกมือหน่อย โอ้โหเงียบเลยยังไม่ดูนะครับ สนุกมากนะครับ ใครเป็นแฟน หนังแฟรนไชส์แฟนคลับของหนังแฟรนไชส์ Fast and the Furious เนี่ยเชิญชวนเลยนะครับเนาะสมมติเราจะดูหนังสักหนึ่งเรื่องครับ ปกติสมัยก่อน เราต้องไปเช่าม้วนวิดีโอจริงไม่จริง มีร้านหนึ่งไม่รู้พี่ๆเกิดทันผมหรือเปล่าร้านนิวหนวดเกิดทันไหม ใช่ไหมครับ เราจะดูหนังหนึ่งเรื่อง เราก็ขับรถไปที่ร้าน แล้วก็จะเช่าแล้วก็จะมีกระเป๋าหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีม้วนวิดีโอแล้วก็ใส่กระเป๋ากลับบ้าน สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีค่าเช่าใช่ไหมหนังใหม่อย่างเงี้ยเป็นไงครับ แพงใช่ไหมบางทีต้องเช่าแบบรายวันราย3วันเลยซะด้วยซ้ำดูเสร็จก็ต้องรีบไปคืน บางครั้งเนี่ยค่าปรับแพงกว่าค่าเช่าอีกจริงไม่จริงใช่ไหมครับเพราะเราคืนหรือเช่าไม่ทันนะครับ ในระดับโลกเนี่ยมันมีบริษัทหนึ่งชื่อ Blockbuster ที่เป็นธุรกิจเช่าม้วนวิดีโอแล้วกันนะแต่เมื่อหลายปีก่อนก็ถูกเขาเรียกว่า disrupt นะครับคำคำหนึ่งที่อยากจะให้พี่ๆได้ยินนะครับ ไว้ก่อนคือคำว่า disrupt disrupt เนี่ยคือการที่แบบว่าสิ่งใหม่เกิดขึ้น สิ่งเดิมหายไป มาแทนที่หรือมาทดแทนละกัน ถ้าปรับตัวทันก็รอด ถ้าปรับตัวไม่ทันก็หายไปนะครับ อย่างเช่น อันนี้เป็นภาพที่เป็น Blockbuster กับ Netflix นะครับ Blockbuster ถูกแทนที่ด้วย Netflix ที่ให้บริการเขาเรียกว่า Streaming Video นะครับเนาะแทนที่จะเช่าเป็นม้วนปุ๊บเป็นไงครับ คราวนี้คุณเข้าไปที่อินเทอร์เน็ต แล้วก็ดาวน์โหลดเขาเรียกว่าดูสดๆผ่าน Netflix ใครเป็นสมาชิก Netflix บ้างครับ ในห้องนี้ยกมือหน่อยครับ เราดูเฉพาะหลังเลิกงานอะทำงานเราไม่ดูอยู่แล้วนึกออกไหมเข้าใจเพราะยกดีหรือเปล่า ยกดีหรือเปล่าใช่ไหมครับเนาะก็ให้ภาพดูเทรนด์แล้วกันเนาะว่า Netflix กำเนิดตอน 2004 ใช่ไหมครับ แล้วก็ยอดธุรกิจเนี่ยในรอบประมาณเกือบ 10 ปีเนี่ย Netflix เติบโตนะครับ ดูขาเนี่ยขึ้นไปถึง 4.4 million บาทเอ้ย million ดอลลาร์นะครับเนาะ ตอนนี้ก็เติบโตแล้วผมว่าปีตอนนี้โอ้โห 2019 เนี่ยทะลุไปอีกนะครับเนาะแล้วก็บล็อกบัสเตอร์ก็หายไป สิ่งใหม่เกิดขึ้นสิ่งเก่าหายไป อันนี้คือการ disrupt คือการ replace หรือแทนที่นะครับเนาะ CEO ของ Netflix บอกว่าคู่แข่งของ Netflix เนี่ยคืออะไรทราบไหมครับ คือการนอน เขาบอกคู่แข่งของ Netflix คือการนอน สิ่งที่ทำให้เป็น key success ของ Netflix นะครับคือเวลาเราเคยดูหนังซีรีส์ใช่ไหมครับแล้วดูหนังซีรีส์โดยเฉพาะสมัยก่อนเราดูหนังซีรีส์เกาหลีเนาะใช่ไหมครับกำลังมันๆเลยอ่ะพระเอกจะตายหรือเปล่าเป็นไงครับ จบซีรีส์พอดีจบตอนพอดีต้องไหมครับ อยากจะดู EP ต่อไปบางครั้งโอ้โหก็จะรอเป็นอาทิตย์กว่าจะมา EP ต่อไปใช่ไหมครับNetflix รู้ปัญหานี้ของคนดูซีรีส์ ซีรีส์ของ Netflix จะมีความพิเศษคือออกมาเป็นไงครับ ทีเดียวหมดเลยใช่ไหม15 EP ก็ยิงยาวดูจนจบเลย เราสามารถดูทีเดียวแบบจนจบได้เลย ฉะนั้น CEO ของ Netflix บอกว่าคู่แข่งของ Netflix คือการนอน สักพักคู่แข่งของ Netflix คู่แข่งของ Netflix คืออะไรก็ได้ที่แย่งลูกตาแย่งเวลาในการดู Netflix ไปจากลูกค้าของเขา ก่อนหน้านี้มีเกมออนไลน์หนึ่งชื่อ PUBG เรารู้จักแต่เราไม่เล่นกันเลยใช่ไหมครับนะFortnite PUBG ก็บอกว่าโอ๊ยตอนนี้มีมาใหม่แล้วนะ คู่แข่งของเขาเนี่ยสังเกตนะครับ ลองฟังแล้วลองคิดตามนะครับว่า แต่เดิมเราทำธุรกิจวิดีโอสตรีมมิ่งเราคิดว่าคู่แข่งคือวิดีโอสตรีมมิ่งแต่ปรากฏว่าคู่แข่งอาจจะเป็นเกมออนไลน์ที่แย่งลูกค้าเราไปนะครับเนาะเขาบอก Fortnite กับ PUBG เป็นตัวแย่งลูกค้าเข้าไปนะครับ แต่ตอนนี้ครับคู่แข่งที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น direct competitor เกิดขึ้นแล้วนะครับ ในช่วงปลายปีนี้นะครับ 2019 Netflix จะเจอคู่แข่งที่ challenge ใหญ่ๆเลย 2 รายแน่ๆ อันที่ 1 คือ Disney Plus เราโตมากับหนังดิสนีย์นะครับ ใครโตมากับการ์ตูนดิสนีย์เนาะ ผมเติมมากับนะการ์ตูนซีรีส์การ์ตูนของดิสนีย์อาลาดินนะครับ โตมาก็เจออะไรครับ Marvel Cinematic Universe ใช่ไหม Iron Man ใช่ไหมครับ Thor Avenger ใช่ไหมครับคำถามครับ ถ้าวันนี้คุณเป็นดิสนีย์ใช่ไหมครับ CEO ของดิสนีย์บอกว่าเห็นแล้วว่าวิดีโอสตรีมมิ่งอะเทรนด์นี้มันมาแน่นอนทำไงก็กำไร เขาก็เลยสร้างแพลตฟอร์มของตัวเองชื่อว่า Disney Plus การ์ตูนทั้งหมดหนังทั้งหมด ของดิสนีย์ของมา ดิสนีย์ซื้อมาเวลแล้วนึกออกไหมครับเนาะ ซีรีส์ทั้งหมดจะไปอยู่บน Disney Plus ตอนนี้เรายังดู พวกมาเวลเนี่ย ผ่าน Netflix ได้แต่อนาคตอันใกล้จะไปอยู่บนดิสนีย์คุณว่า Netflix กระทบไหมครับ กระทบเหมือนกันเนาะ อันนี้คือรถที่ชื่อว่า Waymo Waymo คือรถยนต์เขาเรียกว่า Self Driving Car ของ Google นะครับออกวิ่งแล้วนะครับเป็นรถแวน7ประตูนะครับ อันนี้เป็นรถยนต์ไร้คนขับของ Panasonic นะครับเนาะผมถามแบบนี้ครับชวนคุยแบบนี้ก็คือว่า ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้น ธุรกิจอะไรหายไป เดาๆดูอะไรหายไปครับ คนขับรถหายไปเนาะอาชีพคนขับรถยนต์หายไปเนาะมีอะไรหายไปอีกครับ ธุรกิจอะไรกระทบบ้างถ้าอันนี้เกิดขึ้น รถยนต์ไร้คนขับดูหน้าตานอนได้ด้วย เกิดขึ้นอะไรหายไปครับ
อสังหาริมทรัพย์
อสังหาริมทรัพย์อย่างที่อยู่โรงแรมลดลงได้ไหม การจองโรงแรมอาจจะลดลงใช่ไหมครับเพราะปกติเมื่อเราเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ยใช้เวลา8ชั่วโมงใช่ไหมถ้ามันมีรถแบบนี้เป็นครับคุณก็นอนไปใช่ไหมตื่นเช้าก็ประชุมอบรมหรือ ทำธุรกิจได้เลยใช่ไหมครับอีกอันหนึ่งที่หายไปโดยที่ไม่คิดว่ามันน่าจะหายคือเครื่องดื่มชูกำลัง เพราะอะไรครับ มันนอนได้จริงไหมจริงใช่ไหมผมเอาภาพนี้ภาพมาให้พี่ๆเพื่อนๆดูแล้วก็อยากจะชวนคุยเพราะว่า เราเดาไม่ถูกเลยครับว่าบางธุรกิจที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันจะมากระทบอะไรกับเราหรือเปล่าจริงไม่จริงสมมุติวันนี้พี่เป็นเจ้าของบริษัทเครื่องดื่มชูกำลัง แล้ววันหนึ่งไอ้รถยนต์ไร้คนขับเกิดขึ้นเราก็คิดว่าไม่เกี่ยวกับฉันนี่นาจริงไม่จริงเพราะฉันเป็นเครื่องดื่มแกเป็นรถยนต์ถูกไหมไอ้พวกรถยนต์ต้องกระทบรถยนต์น้ำมันน่าจะกระทบเพราะฉันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเครื่องดื่มชูกำลังอาจจะกระทบ ผมเอาภาพนี้มาให้ดูครับเรื่องราวนี้ก็คือว่าเป็นแบรนด์กาแฟ เจ้าหนึ่งในประเทศจีนที่ใหญ่มากชื่อว่า Luckin Coffee นะครับ Luckin Coffee เนี่ยหน้าตาเป็นสีน้ำเงินคือถ้านึกถึงกาแฟผมว่าระดับโลกเรานึกถึง Starbucks เนาะใช่ไหมครับแล้วก็ Starbucks ใหญ่โตมากทีนี้เอาข้อมูลมาให้ดูนิดนึงครับ Starbucks เปิดมา 48 ปี Luckin Coffee เปิดมา 1 ปี 11 เดือน ถ้าเป็นมวยนี่คนละรุ่นเลยเนาะเด็กรุ่นใหม่กับคุณปู่เก๋าเกมเนาะห่างกันเป็น 4-50 ปี นะครับ Starbucks เกิดที่อเมริกา Luckin เนี่ยมีนะครับว่าในประเทศจีนอยู่ตอนนี้นะครับเนาะ ทั้ง2แบรนด์เนี่ย IPO หรือเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้ว Starbucks เข้ามานานแล้ว เขา IPO เข้าตลาดหลักทรัพย์เพื่อวัตถุประสงค์คือขยาย chain ร้านกาแฟให้ไปทั่วโลกประเทศไทยก็มี chain ของเขาแต่ Luckin Coffee เนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์ในประเทศจีนเพื่อที่จะเขาเรียกว่าขยายสาขาในประเทศจีนนะครับ ปัจจุบันนะครับสาขาในประเทศจีนนะวันที่ 31 มีนาคมปีนี้นะครับ 2019 Starbucks มีประมาณ 3,700 สาขาใน 150 เมือง Luckin นะครับเมื่อตอนเดือน 3 เนี่ยมีประมาณ 2,370 สาขา นะครับ เปิดสาขาใหม่ภายใน 1 ปี Starbucks เปิดได้ประมาณ 500 สาขา จีนเปิดได้ 2,000 สาขา เมื่อตอนต้นปีผมไปเมืองจีนมานะครับ แล้วคนจีนตอนนี้กินกาแฟเนี่ย หลายคนกิน Luckin มากกว่า Starbucks ด้วยเหตุผลง่ายๆแบบนี้ครับ Luckin มีนโยบายคือว่าปกติเรากินกาแฟเนี่ยตัวเราคนต้องไปหากาแฟ แต่ Luckin Coffee มีคอนเซปต์คือว่ากาแฟต้องวิ่งมาหาเรา สั่งผ่านแอปพลิเคชัน จ่ายเงินผ่านออนไลน์ใช่ไหมครับ แล้วก็กาแฟก็จะส่งกาแฟมาหาเรานะครับ โดยการส่งกาแฟเนี่ยเขาก็จะส่งแบบว่า ทำ Luckin เนี่ยก็ใช้ โลจิสติกเป็น Tencent บริษัทโลจิสติกใหญ่ในจีน ส่งกาแฟให้เขาซาบักในจีนก็เปลี่ยนแผนบ้างก็คือ ในเมื่อเธอก็ส่งฉันก็ต้องส่งตาม เขาก็ไปทำ partnership กับอาลีบาบานะครับ สิ่งที่อยากให้ดูก็คือว่าปีนี้ครับLuckin Coffee เนี่ยเข้า IPO แล้วตั้งเป้าว่าจะมีจำนวนสาขาเนี่ยขึ้นไปถึงประมาณ 4,500 สาขาแซงซาบักในประเทศจีน เอาตรงนี้มาข้อมูลมาให้พี่ๆดูคืออันที่ 1 วันนี้คุณเป็นยักษ์ใหญ่ คุณเป็นเบอร์หนึ่งระดับโลกเลยนะครับ อาจจะมีคู่แข่งที่น้องใหม่มาแรงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว คอนเซปต์ของน้องใหม่คือ less is more ทำน้อยแต่โฟกัส Luckin Coffee บอกฉันจะชนะเธอในประเทศจีน ซึ่งตลาดในประเทศจีนใหญ่มาก คนเป็นระดับพันล้านคน แค่โตในจีนเนี่ยเขาก็success แล้ว มาด้วยกลยุทธ์แบบใหม่ ซาร์บัคเราต้องเดินไปที่ร้านเป็น third place ใช่ไหมครับเนาะเป็นบ้านหลังที่ 3 Luckin บอกไม่ต้องมาร้านฉัน เดี๋ยวฉันไปหาเธอเองเนอะไหมครับ ก็ยักษ์ใหญ่ก็อาจจะถูก disrupt ได้นะครับ แล้วก็สิ่ง key success ที่อยากให้เห็นก็คือทำ partnership ตอนนี้ครับในเชิงธุรกิจมันมีคำหนึ่งที่เป็นกลยุทธ์ที่หลายบริษัทจำเป็นต้องใช้คือ collaborative networking คือ collaborate คือหา network นะครับ แต่เดิมยักษ์ใหญ่โตแบบ standalone ได้ แต่ยุคปัจจุบันเนี่ยเจ้าของธุรกิจหรือว่าเบอร์หนึ่งขององค์กรมักจะมองหาว่าฉันจะไปจอยจะไป plug in กับอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขที่อยากมาให้ดูนะครับ พฤติกรรมการฟังเพลงสมัยก่อนก็ฟังจากแผ่นมาเป็นเทปมาเป็นซีดีใช่ไหมครับ ทุกวันนี้เราก็ฟังผ่านสตรีมมิ่งกันใช่ไม่ใช่ ใครทันยุคไหนบ้างครับ ใครทันยุคแผ่นบ้างครับ อ๋อมีทันปะยกมือบางๆนะครับ ส่วนใหญ่เราเกิดมาก็ยุค เอ้ยเทปพอทันนะ ดูเฉลี่ยแล้วพี่อย่าหลอกผมนะพอทันเนาะผมเมื่อเกิดมายุคนี้ครับคาสเซ็ตร้านตลับ ใครทันยุคร้านตลับบ้างครับของมือหน่อย มอสร้านตลับทาทาโบสุนิตาร้านตลับผมเกิดมายุคประมาณนั้นเนาะนะครับก็มีคอนเสิร์ตร้านตลับแกมมี่มี RS มีร้านตลับนะ มีนะมีนะ ผมทันอยู่เหมือนกันนะครับนะหลุยส์สกอตนะป่านธนพรนะครับ D2B พี่ดังนะครับเนาะประมาณนี้นะครับ ปัจจุบันเป็นนี้หมดแล้วใช่ไหมครับ เราฟังเพลงผ่าน JOOX ผ่าน JOOX ผ่าน Spotify ผ่าน iTunes เนาะแล้วแต่คนชอบบริการไหนนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมอยากถามครับ ธุรกิจเพลงตอนนี้เรารู้อยู่แล้วอยู่ไม่ได้ครับมันมีตั้งแต่ยุคพวกยุคประเทืองแล้วใช่ไหมครับยุคประเทืองแผ่นผีซีดีเถื่อนนะครับเนาะ fighting มาก็มาเป็นยุคดิจิตอลก็คิดคนจะมีความคิดว่าเพลงในดิจิตอลเนี่ยมันคือ copy กันได้แล้วใช่ไหมครับเนาะสิ่งที่เขา transform ของแกรมมี่ก็ transform ก็ทำ A-Time ออนไลน์นะครับเนาะแล้วก็ทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นอีเวนต์ รูปแบบของ Entertainment เนี่ยตอนนี้ที่ยังสร้างรายได้อยู่นะครับเนื่องว่าออนไลน์มันถูก copy หมดแล้วก็คือทำเป็นอีเวนต์นะครับขายตั๋วไปคอนเสิร์ตแล้วก็ทำอีเวนต์โชว์นะครับ RS ล่ะครับแต่เติมธุรกิจของ RS ก็คือทำเพลงใช่ไหมครับ เราทราบไหมครับปัจจุบัน RS เนี่ยมียอดธุรกิจประมาณ 5,800 ล้านนะครับ เราทราบไหมครับว่าเป็นสัดส่วนที่เป็นเพลงกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าทั้งหมดเป็น 100% เนาะ 5,800 ล้านคือ 100% ของเขานะเป็นเพลงเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์ครับลองเดาดู 10% ใช่ไหมครับ10% มีใครมากให้มากกว่า 10% ขอมือ ใครว่าน้อยกว่า 10% ใครจะมายกมือไม่ว่าจะถามอะไร <laughs> แซวเล่นนะครับเนาะ เอาตัวเลขมาให้ดูครับปัจจุบันครับปี 2018 ครับยอดของ RS ครับ 5,300 ล้านบาทนะครับ 100% ธุรกิจเพลงเนี่ยเหลือแค่ 5% ตอนนี้ RS เป็นธุรกิจอะไรแล้วครับ ธุรกิจความงามและสุขภาพแล้วก็สื่อ RS มีช่องอะไรครับ ช่อง 8 เนาะใช่ไหมครับเนาะมีข่าวมีทีวีดิจิตอลแล้วก็ทำสื่อทำโฆษณาทำ home shopping รู้จัก home shopping ใช่ไหมครับขายของผ่านดูเว็บแรกเป็นไง home shopping ดูแล้วไม่ใช่หรอกไม่สำคัญหรอกไม่สนใจดูสักพักหรือว่าใช่วะ เสื้อก็น่าจะใช่เนาะหม้อก็ก็ดีเหมือนกันเนาะฟังเสร็จเคิมๆใช่ไหมครับเหมือนทีวีไดเรกเนาะใช่ไหมครับนี่แหละครับคือธุรกิจของ RS ครับธุรกิจครีมครับ 2,500 ล้าน ที่แรกเอาธุรกิจระดับโลกให้คุณดูก่อนทีนี้ผมก็จะบอกว่านี่คือตัวอย่างธุรกิจในประเทศไทยที่ จริงๆแล้วต้องถูก disrupt แล้วหายไปแต่เขา transform ตัวเองจากธุรกิจ entertainment กลายมาเป็นธุรกิจความงามและก็ธุรกิจ สื่อเป็นดิจิตอลทีวีนะครับบริษัทก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้อยู่รอดต่อไปได้แล้วก็เติบโตด้วยนะครับเนาะก็เป็นวิสัยทัศน์ของผู้บริหารแต่ว่าแค่วิสัยทัศน์ของผู้บริหารผมบอกได้เลยว่าไม่พอนะครับต้องประกอบกับทีมงานทุกคนต้องพร้อมที่จะขับเคลื่อนแล้วก็เปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ